อันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็น
เราต้องจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ที่พักใจผม คุณอย่ามาห้ามสิ่งนี้กับผม
ทุกครั้งที่เห็นรูปก็คือพี่แกงเป็นไวมาก
ถูก
ที่สุด number one
คัลแลนและพี่จองนี่คือแบบ
จองศักดิ์คือหนึ่งเดียวในใจของคุณแกงส้ม
ถูกต้อง หนึ่งในใจไม่ว่าไงก็ตามก็คือ
ระหว่างรูปคุณดาวไหลเลื่อนมากับรูปพี่จองมา
ช่างนี้ของพี่ดาวใช่ป่ะ เราจะมีแบบว่าการเข้าไปดูแล้วขึ้น feed แล้วกดไลค์ใช่ป่ะ ของพี่จองคือ search ชื่อพี่จองแล้วเข้าไปดูว่าเขาลงรูปใหม่ยังแล้วก็คือเราถึงนี่
จนกระทั่งอินสตาแกรมมาคือจัด feed ให้พี่จองกับคัลแลนก่อนดาว
ถูกต้อง
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราดาวก็ชอบเขาเหมือนกันค่ะ เราชอบเขามาก พวกเราสองคนชอบเขามาก
ระหว่างพี่แกงกับพี่ดาวใครชอบมากกว่า
พี่แกงค่ะ พี่แกงเข้า
ผมก็ไม่อยากเคลมหรอก
เป็นด้อมเป็นถ้าจะเป็นหัวหน้าด้อมใจฟูได้แล้ว
ด้อมใจฟู
ผมชอบมาก แล้วผมชอบไปแซวเขา ผมชอบเม้นแซวเขาตลอด
เขามีตอบเราด้วยนะ
เขาตอบตลอดเลย ผม happy มาก ผมใจฟูสุด
ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นที่พักใจของเราสองคน
อันนี้พักใจไม่พักใจ
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งเขาไม่ตอบอะทำไงอะเสียใจปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเขาลงรูปใหม่เราก็ไป
ไม่
ครับ ก็ตลกมากมีแฟนบอกว่าเป็นซาแซงป่ะคะทำไมตามเม้นทุกรูปเลยครับ ผมไม่เน้นซาผมเน้นแซงครับ ผมแซงทุกคนเลย
เออ
ผมจะเม้นก่อน
เอ็นดูมากชอบจริงเขาชอบมากอืม
ครับผมชอบชอบจริงชอบจริง